ไม่อยากเป็นภาวะเส้นโลหิตสมอง แตกตีบตัน เราต้องดูแลตัวเองนะคะ วันนี้พี่ปลามีสินค้าดีๆมาแนะนำค่ะ โปรทิว่าอะโวคาโด Five Mix Oil น้ำมันอะโวคาโดรวมสกัดเย็น นำเข้าจากเยอรมันเลยค่ะ สุดยอดและยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ห้าสาเหตุของอาการอัมพาตครึ่งซีกที่คุณจะต้องรู้นะคะ ช่วงนี้หลายคนจะได้ยินในเรื่องของอาการอัมพาต อุ้ยคนนี้ก็เป็น คนนั้นก็เป็น วันนี้ค่ะ พี่ปลารวบรวมในเรื่องของ ห้า สาเหตุของอาการอัมพาตครึ่งซีกมาให้ ตามพี่ปลามาเลยค่ะ โรคอัมพาต บอกเลยนะคะ คืออาการอ่อนแรงหรืออ่อนแอของกล้ามเนื้อ ในผู้ป่วยบางรายเนี่ยเขาจะมีอาการชาหรือเสียความรู้สึกบริเวณนั้นๆร่วมด้วย ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่าสภาพอัมพาตอยู่ที่ส่วนใดของร่างกาย เพราะอะไรเหรอคะ ก็อาจจะอยู่ที่สมองหรือไขสันหลังหรือส่วนปลายประสาทก็ได้ค่ะ คราวนี้เรามาดูเลยค่ะ ประเภทและชนิดของอัมพาต เชื่อไหมคะ อัมพาตมีหลายชนิดเลยค่ะ อาการจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับว่าสาเหตุความรุนแรงของสาเหตุนั้นๆ อัมพาตที่พบได้บ่อยจะแบ่งเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆนะคะ ข้อที่หนึ่ง อัมพาตครึ่งซีก อัมพาตครึ่งซีกมักพบในผู้ป่วยที่มีอาการอัมพาตที่ส่งผลกระทบไปยังสมอง บางคนมีอาการพูดไม่ได้ พูดไม่ชัด แล้วก็ปากเบี้ยว ตานะคะ อาจจะมองเห็นไม่ชัด หรือมองเห็นเพียงด้านเดียวก็ได้ค่ะ เชื่อไหมคะ ถ้าสภาพที่ผิดปกติอยู่ที่สมองด้านซ้าย จะเกิดอัมพาตด้านขวาค่ะ เพราะสมองด้านซ้ายควบคุมการทำงานของด้านแขน ขาด้านขวาค่ะ ข้อที่สอง อัมพาตครึ่งท่อนค่ะ โอ้พี่ปลาคะ อัมพาตครึ่งท่อนเกิดจากอะไรคะ อัมพาตครึ่งท่อนเกิดจากการกระทบกระเทือนของไขสันหลังบริเวณใต้อกลงมา มีอาการอ่อนแรงของขาทั้งสองข้าง มีความรู้สึกต่ำกว่าปิดบริเวณปกติ อาจจะควบคุมระบบขับถ่ายไม่ได้ จากการศึกษานะคะ สาเหตุของอัมพาตครึ่งท่อนและอัมพาตของแขนขาทั้งสองข้าง ส่วนใหญ่เกิดจากอุบัติเหตุต่างๆ อุบัติเหตุที่เราพบบ่อยก็คืออะไรคะ ตกจากที่สูง เช่น ตกต้นไม้ ตกบ้าน ระยะหลังๆนี้พบว่าเกิดจากอุบัติเหตุบนถนน เช่น รถคว่ำ รถชนเป็นต้น ข้อที่สาม อัมพาตของแขนขาทั้งสองข้าง ถ้าสภาพที่ผิดปกติอยู่ที่ไขสันหลังระดับคอนะคะ ถูกกระทบกระเทือน อาจเกิดจากการตกจากที่สูง กระดูกหัก หรือเคลื่อนกดไขสันหลังจนเกิดอัมพาตค่ะ ซึ่งนอกจากกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้ว จะมีอาการชาของแขนขา ควบคุมการถ่ายปัสสาวะอุจจาระไม่ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นอาการอัมพาตอะไรก็ตาม เขาจะมีอาการและอาการแสดงโดยเฉพาะและที่สำคัญสาเหตุต่างๆ ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ เรื่องของอัมพาตครึ่งซีกตามพี่ปลามาเลยนะคะ สาเหตุของอัมพาตครึ่งซีก อัมพาตครึ่งซีกพบได้บ่อย เป็นได้ทุกอายุ แม้กระทั่งเด็กๆก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นโรคนี้ได้นะคะ เนื่องจากสาเหตุของการเป็นอัมพาตนั้นมีหลายอย่าง ซึ่งพอสรุปได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง สาเหตุการบาดเจ็บของสมอง การบาดเจ็บของสมองเป็นได้ทุกอายุ อาจเกิดจากรถคว่ำ รถชนกัน หรือเดินเดินอยู่โชคไม่ดีถูกรถชนก็ได้นะคะ บางรายก็ถูกยิงเข้าบริเวณสมอง เชื่อไหมคะ ถ้าสมมตินะว่าคนที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ระมัดระวัง ก็เกิดอุบัติเหตุได้บ่อย สมองที่ได้รับบาดเจ็บอาจจะเป็นเพียงสมองกระเทือน หรือสมองช้ำ ผลเหล่านี้ก็จะเกิดสิ่งที่กระทบกระเทือนสมอง ทำให้เกิดอาการอ่อนแรงของแขนขาบางรายก็พูดไม่ได้ค่ะ ถ้าอุบัติเหตุไม่รุนแรงนะคะ พี่ปลาบอกเลยว่าจะเกิดเพียงสมองสะเทือนเท่านั้นค่ะ อาการอาจจะเป็นปกติได้แต่ต้องไม่รุนแรงนะคะ แต่ถ้าสมองช้ำมาก มีเลือดออกในเนื้อสมอง ก็อาจจะทำให้พิการตลอดชีวิตได้เลยค่ะ หรือเสียชีวิตได้ทันที มีคนไข้หลายรายนะคะ เพราะว่านอนสลบอยู่ข้างถนน บางรายก็มีอาการหนักมาก ซึ่งไม่สามารถช่วยชีวิตได้แล้ว ก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้เมื่อมาส่งที่โรงพยาบาลค่ะ ข้อที่สอง สมองอักเสบหรือเป็นฝีในสมอง สาเหตุจากสมองอักเสบส่งผลให้เกิดอัมพาตได้ ถ้าอักเสบโดยทั่วไปเช่น ไข้สมองอักเสบ จะมีอาการไข้สูงไม่รู้สึกตัว ต่อมาแขนขาเกิดอาการเกร็ง หรือถ้าเป็นฝีในสมองส่วนใดส่วนหนึ่ง การควบคุมการส่วนนั้นจะเสียหน้าที่ อาการที่แสดงออกจะไม่เป็นอัมพาตทั้งตัว แต่จะเป็นเฉพาะส่วนนะคะ นี่สำคัญนะคะ ข้อที่สาม โรคของเส้นเลือดสมอง สาเหตุนี้พบได้ทุกอายุเช่นกันค่ะ ถ้าอายุน้อยมักเกิดจากเส้นเลือดสมองโป่งพองมาแต่กำเนิด ภายหลังนะคะ ส่วนที่โป่งพองเป็นไงคะ แตกค่ะ ทำให้มีอาการชักหรือสลบไปได้เลยนะคะ ในคนสูงอายุอาจเกิดจากเส้นเลือดสมองตีบ เส้นเลือดสมองอุดตัน หรือเส้นเลือดแตก เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมองมีหลายขนาด คือขนาดใหญ่ ขนาดกลาง ขนาดเล็ก และขนาดเล็กลงไปอีกค่ะ ที่เราเรียกว่าเส้นเลือดฝอย อาการมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับว่าเส้นเลือดขนาดไหน อุดตันหรือแตก ถ้าโชคดีนะคะ เส้นเลือดตีบชั่วคราว หรือเส้นเลือดที่มีการแตกอาการก็จะหายเป็นปกติภายใน สิบสอง ชั่วโมงได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดเส้นเลือดใหญ่แตกหรืออุดตัน อาการอาจจะไม่หายเป็นปกติและที่สำคัญมากๆ พี่ปลาอยากจะบอกนะคะ อาจจะส่งให้เกิดความพิการตลอดชีวิตได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ สิ่งต่างๆเรานี้เราประมาทไม่ได้เลยนะคะ ข้อที่สี่ เกิดจากเนื้องอกในสมองค่ะ เนื้องอกในสมองเป็นได้ทุกอายุ ตั้งแต่เป็นเนื้องอกธรรมดา ไปจนถึงเนื้องอกชนิดร้ายแรง ถ้าเป็นเนื้องอกธรรมดาและสาเหตุที่เยื่อหุ้มสมองนะคะ การผ่าตัดอาจทำให้หายขาดได้ แต่เนื้องอกในเซลล์ของสมองหลังการผ่าตัดจะหายเป็นปกติได้เพียงใด ขึ้นอยู่กับขนาดของเนื้องอกและชนิดของเนื้องอกนั้นว่าเป็นชนิดร้ายแรงเพียงใดค่ะ ข้อที่ห้า พยาธิในสมอง เกิดจากการรับประทานของดิบค่ะ ของไม่สะอาด ทำให้เกิดพยาธิหรือซีสต์ของพยาธิในสมองได้ เช่น ตัวจี๊ดในสมองก็เกิดเป็นอัมพาตได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมค่ะ เราต้องทานอาหารที่สุก เพื่อให้พยาธิหรือเชื้อต่างๆเนี่ยตายนะคะ คราวนี้เรามาดูเลยค่ะ โรคที่มีความสัมพันธ์กับอัมพาต มีหลายโรคเลยนะคะ ที่พี่ปลาอยากจะบอกว่าทำให้เกิดอัมพาตได้ ถ้าเรารักษาไม่ถูกต้องหรือไม่ป้องกันค่ะ เราจะต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์นะคะ ซึ่งโรคที่เราพบได้บ่อยๆก็คือข้อที่หนึ่ง ไขมันในเลือดสูงค่ะ ไขมันในเลือดสูงเนี่ยจะทำให้เกิดการอุดตันได้ เพราะฉะนั้นพี่ปลาถึงจะบอกเสมอเลยว่าให้เราไปตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ การตรวจสุขภาพประจำปีอย่างน้อยๆได้รู้ว่าไขมันในเลือดของเรานี่เป็นอย่างไร แล้วก็กลับมาดูแลตัวเองได้อย่างถูกต้อง อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ หลายคนนะคะไม่ได้ดูแลตัวเอง ทานอาหารเรียกว่าไม่ได้ควบคุมเลยนะคะ ก็เกิดภาวะไขมันในเลือดสูง บางรายก็มีภาวะไขมันพอกตับค่ะ ข้อที่สอง ความดันโลหิตสูง ท่านที่มีความดันโลหิตสูง มีโอกาสเป็นอัมพาตได้มากกว่าคนปกติ คนไข้มักจะเข้าใจว่าความดันโลหิตสูง จะมีอาการปวดศีรษะ เมื่อไม่ปวดศีรษะก็จะไม่รับประทานยา โดยคิดเองว่าถ้าไม่เป็นไรนะคะ หรือบางครั้งก็รับประทานยาไม่สม่ำเสมอ ทำให้เกิดอัมพาตได้นะคะ อันนี้สำคัญมากๆค่ะ คนไข้ที่เป็นความดันโลหิตสูงจะต้องรับประทานยาอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะคนสูงอายุ ผนังของหลอดเลือดจะแข็งไม่ยืดหยุ่น เหมือนคนวัยหนุ่มสาวนะคะ เส้นเลือดเปราะแตกได้ง่าย หรือมีแผลด้านในผนังหลอดเลือดตีบได้ หรืออุดตันได้ค่ะ ข้อที่สาม โรคเบาหวาน โรคเบาหวานทำให้ปลายประสาทเสียหน้าที่นะคะ และทำให้ผนังหลอดเลือดมีความเสียความยืดหยุ่นก่อนจะถึงวัยอันควร ทำให้เกิดความดันโลหิตสูง เกิดเส้นเลือดอุดตันหรือเส้นเลือดแตกได้ง่ายค่ะ ข้อที่สี่ โรคหัวใจรูมาติก มีอาการเต้นของหัวใจผิดจังหวะ เกิดการอุดตันของเส้นเลือดสมองได้ง่ายนะคะ ข้อควรปฏิบัติเมื่อเป็นอัมพาต พี่ปาบอกเลยนะคะ อันนี้สำคัญมากๆค่ะ ถ้าใครนะคะป่วยเป็นอัมพาตแล้ว สิ่งที่สำคัญก็คืออย่าหมดกำลังใจค่ะ อย่าท้อถอย เราต้องเข้มแข็งนะคะ ที่จะฝึกหัด หรือชนะสภาพร่างกายที่ผิดปกติไปได้ และอีกอย่างที่สำคัญมากๆเลยก็คือ เป็นไงคะ ผู้ดูแลหรือญาติต้องให้กำลังใจอย่างมาก เพื่อที่จะให้คนไข้สามารถฝ่าฟันสิ่งต่างๆไปได้ค่ะ อุ้ยพี่ปลาคะ แล้วข้อควรปฏิบัติต่อผู้ป่วยที่เป็นอัมพาตเป็นอะไรคะ ข้อที่หนึ่งเราต้องให้กำลังใจกับคนไข้เสมอ ข้อนี้สำคัญมากๆ พี่ปลาเน้นและย้ำนะคะ หนึ่ง ระยะแรกๆกล้ามเนื้อจะอ่อนแรงไม่มีแรงค่ะ ผู้ป่วยจะไม่สามารถควบคุมแขนขาข้างที่เสียได้ การจัดท่านอนที่ถูกต้องจึงสำคัญที่สุด กางแขนข้างที่เป็น ใช้หมอนรองแขน ข้อศอกงอนะคะ มืออยู่ระดับสูงกว่าข้อศอกเพื่อกันมือบวม ข้อมืออยู่ในท่าเหยียดค่ะ ข้อที่สอง อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เพื่อป้องกันข้อติดค่ะ การบริหารข้อต่างๆ ญาติหรือผู้ดูแลต้องทำนะคะ ช่วยค่ะ ก็จะช่วยให้ข้อของคนไข้เนี่ยไม่มีการติดขัด แล้วก็เมื่อคนไข้อาการดีขึ้นนะคะ สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ก็ให้ใช้แขนข้างที่ดีช่วยยกแขนข้างที่เสียค่ะ ข้อที่สาม การฝึกหัดต่างๆ ทางโรงพยาบาลนะคะ จะมีนักกายภาพบำบัดช่วยฝึกหัดให้นั่ง หัดยืนและเดิน ส่วนนักกิจกรรมบำบัดก็จะช่วยให้เราช่วยเหลือตัวเอง ประกอบกิจวัตรประจำวัน การฝึกหัดเหล่านี้ต้องอาศัยระยะเวลา อันนี้เราต้องใจเย็นนะคะ และพี่ปลาบอกเลยว่า ครั้งแรกๆอาจจะต้องใช้ไม้เท้าหรือ walker ช่วยพยุงเดินในรายที่ทรงตัวไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะ การป้องกันนี่สำคัญมากๆ พี่ปามีข้อแนะนำเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ถ้าใครมีโรคประจำตัว เช่นความดันโลหิตสูง ก็ต้องทานยาสม่ำเสมอไปตรวจตามนัดทุกครั้ง อย่าละเลยนะคะ ข้อที่สอง ตรวจเช็คสภาพสุขภาพของเราเป็นประจำปีเลยค่ะ ต้องป้องกันไว้ก่อนนะคะ ถ้าเป็นเบาหวานหรือไขมันในเลือดสูง เราจะได้ป้องกันและรักษาตัวเองได้อย่างถูกต้องแล้วก็ดีที่สุดเลยนะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ ถึงตอนนี้ละ พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์ กดแชร์
กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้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 งช่อง
กดกระดิ่งกิ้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 ง ช่อง YouTube Healthy
YouTube Healthy Fit เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ